สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาดู Power Amp นะครับ Power Amp Switching นะครับ มี 2 รุ่นนะครับ รุ่น PA 6000 PFC นะครับ แล้วก็รุ่น D 4000 Pro นะครับ ตัวนี้นะครับซ้ายมือจะเป็นรุ่น D 4000 Pro นะครับ class D จะเป็นรุ่น 4000 นะครับ มีป้องกันสายช็อตนะครับ รองรับ 2 โอห์มนะครับ แล้วก็มาพร้อม switching นะครับ switching จะเป็น switching 3,200 resonance นะครับ 3,200 วัตต์นะครับ แล้วก็ balance input BLP 2021 นะครับ ตัวนี้ก็ full range นะครับ ได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ 18 ได้ข้างละ 2-3 ดอกนะครับ ส่วนกลางแหลมได้ข้างละ 4 นะครับ ส่วนแท่นนี้ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับ แล้วก็มาแท่น PA 6000 PFC นะครับ แท่นตัวนี้ก็จะเป็น PA 6000 PFC นะครับ ราคา 14,900 บาทนะครับ มาพร้อม class D 4000 Pro นะครับ สเปครองรับ 2 โอห์มนะครับ แท่นนี้ขับเบสได้ข้างละ 4 นะครับ เสียงกลางก็ได้ข้างละ 4 เหมือนกันนะครับ มีป้องกันสายช็อตด้วยนะครับ แล้วก็ balance BLP 2021 นะครับ มาพร้อม switching PFC นะครับ ส่วน 2 ตัวนี้ต่างแค่ switching นะครับ มี PFC กับไม่มี PFC นะครับ ก็โลโก้ก็จะเป็น G-Tech Power นะครับ โลโก้หน้าแท่นนะครับ ไฟ backlight นะครับ ประมาณนี้ครับ มาพร้อม VU ตัว A นะครับ ประมาณนี้ 2 แท่นนี้นะครับ ราคาตัวนี้แท่น 12,500 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น 14,900 บาทนะครับแจ่มๆนะครับ ตัวนี้แท่นใหม่นะครับ รอส่งลูกค้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดเครื่องรีวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เช็คนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ ที่ YouTube G-Tech Channel นะครับ จัดไปครับ จัดไป